บอลเบาไง
ยิงกำลังดูผมไหม
ตัวทีเนอร์ตัวทีเนอร์ตัวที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  ตัวทีตัวทีตัวที
โดนกอง โดนกอง
โอ้
ไปนะ
ไหนวะ
นินฮะ
ใหญ่นะ
นินนะ
หัว ไง เพี้ย
นี่เหรอ
แต่รู้ว่าใหญ่อะแต่รู้ว่าใหญ่โอ้
จัมโบ้
โบโบครับรอดยากครับ โบโบรอดยากครับ โบโบรอดยากครับ เออกินแห้งหรือไปยี่โซกกันนะแบบนี้บอเนี่ยเออไปขนาดแล้ว
อันเบ็ดเอกไปฮะ
แต่นะเนี่ยกินแห้งหรือไปยี่โซกกันนะ โบโบรอดยากครับ โอ้ยกองน้อยเดียวขอนะ อย่านะจ๊ะ โบโบรอดยากไม่รอดครับ